สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดครับผมเนาะเช้าวันเลขออกครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี่รับทรัพย์ครับผมเนาะจะโทรหาแม่สระบุรีครับผม เช้าวันเลขออกนะครับเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะอ่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับผมเพิ่นโทรมาหาเมื่อคืนครับเพิ่นว่าพหัสเลขลับสงขลาน่ะเลขเพื่อนพี่น่ะเขาบอกมาแล้วนะ เน้นย้ำบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวพหัสลงคลิปให้ด้วยนะ เพราะว่าเพิ่นแจ้งมาว่าทำไมงวดนี้ได้สามคู่ เพราะว่าเขาให้มาสามคู่นะครับผมเนาะบนสามคู่ล่างสามคู่ครับ เลขลับสงขลาแต่ว่ามือนี้ครับผมเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าพหัสย้ำให้ เอฟ ซี ทางช่องหน่อยสำหรับคนที่ชอบบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวพหัสลงให้เลยนะวันนี้เดี๋ยวพี่รอดูอยู่ครับผมเนาะแล้วก็คลิปต่อไปครับผมคลิปต่อไปเป็นของเลขลับสงขลาแล้วก็วันนี้มีเลขมาเร็วของพี่ต่ายอรับแลแล้วก็เลขมาวิ่งนะครับ แล้วก็เลขของอ่าเลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะจะลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ ผมชอบส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบบนนะครับห้าเจ็ดนะครับ ล่างนะครับแปดสามนะครับ ชอบเลขผมเองครับผมเนาะประมาณนี้แหละครับผม อย่าลืมนะครับบนห้าเจ็ดครับผมเนาะล่างแปดสามครับ โทรหาแม่สระบุรีครับ แม่สระบุรี ย้ำเน้นเช้าวันเลขออกครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า
ครับผมทำอะไรอยู่ครับผมแม่ครับทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อรอลูกพหัสค่ะ
<coughs>
<laughs> อยากให้เอ่อลูกพหัสถูกรางวัลสองตัวล่างเนาะวันนี้เนาะเอาสองตัวนะลูกนะ
ผมไม่
แม่มั่นใจนะลูกนะ
ผมไม่เอาแม่ผมผมผมจะเอาเราที่หนึ่งครับผมแม่ครับ
เหรอคะ <laughs> แล้ว
<laughs> เจ้าหกตัวแล้วครับผมแม่ครับ
แล้วแต่ค่ะลูกจัดไปลูก
เจ้าหกตัวเลย วันที่หนึ่งดีกว่า
จะเอารางวัลอะไรก็จัดไปลูกตอนตอนที่เลขยังไม่ออกนี่ก็มีความสุขลูก <laughs> จ้าเราต้องมีความหวังลูก
<laughs> ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้าข้างบนนี้ก็เหมือนเดิมลูก
ข้างบนเดี๋ยวดูก่อน ข้างบนของแม่ ของแม่ข้างบนเด่นสองรองสามนะแม่เนาะ
จ้า
หลักร้อยหนึ่งกับเจ็ดเด่นที่เจ็ด
อืม จ้า
สองศูนย์สองเก้าเจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองเก้านะแม่
เออ เล่นทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดแล้วลูกอันนั้นส่วนตัวแม่ชอบเฉยๆแต่มันเข้ายาวนะลูกนะ
อ๋อ หลักร้อย หลักร้อย
ปีจากปีหกเจ็ดนี้ยังไม่พลาดลูก
หลักร้อยใช่ไหมแม่
จ้ะ
หลักร้อยหนึ่งกับเจ็ดปีหกเจ็ดยังไม่พลาดครับผมเนาะแม่วาครับผม
จ้ะ จ้ะ
ครับผมแม่
เมื่อคืนเมื่อคืนแม่ฝันนะลูก
ครับผม
ฝัน ฝันว่าพ่อที่ที่เสียไปแล้วนะคะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
แล้วทำพิธีเผาศพอะลูก
ครับ
แม่ว่ามันมีสูงหรือเปล่าลูก
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
จ้าก็เล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ใช่แต่ว่าศูนย์ก็สวยนะก็ให้คนก็ให้มีอยู่แต่คนให้น้อยศูนย์ครับงวดนี้ครับ
จ้ะ แม่ก็เล่าให้ฟังนะแม่ทำพิธีเผาศพอะ
อ๋อทำพิธีเผาศพใครครับแม่เผาศพใคร
พ่อแม่แม่ของแม่เนี้ยแม่สระบุรีเนี้ย
อ๋อครับผมครับแม่ครับ
แต่แบบแบบว่าเขาเสียไปนานแล้วสิบปีกว่าปีแล้วลูก
ครับผมแม่ครับ
ตอนเขาเสียอายุหกสิบเจ็ดลูก
ครับผม
แต่ทำไมฝันว่าทำพิธีเผาเขาก็ไม่รู้นะลูกนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เจ้าฝันยังไงก็เล่าให้ฟังแม่ก็ว่ามันมีศูนย์นะลูกนะ
<laughs> ครับผมแม่และแม่ถามหน่อยครับงวดนี้
<laughs>
เลขดังสระบุรีตัวไหนครับผมแม่ครับ
เขาก็ดังสามเก้ากันนะลูก
โอ้โหดังทั่วไทยแม่สามเก้าเก้าสามนะ
จ้ะ
ครับผม
เอาเราเอาข้างล่างกันดีกว่าลูก
ครับผมแม่ครับ
วิ่งหนึ่งเนี่ย ชัวร์เลยลูกชัวร์ ถ้าสายลูดก็ลูดหนึ่งไปเลยลูก
ใช่ อ๋อครับวิ่งหนึ่งชัวร์
ไม่รู้แม่มั่นใจจังเลยชอบหนึ่งจังเลยลูก
โอ้งวดนี้ตรงกันเยอะแม่เนอะงวดนี้นะหนึ่งล่างตรงกันเยอะมากงวดนี้นะ
จ้ะที่
แล้ว
ที่แม่ให้ไป เอ่อหนึ่งสี่ห้าเจ็ดเนี่ยที่มันมีเลขติดล่างเนี่ย มันก็มีหนึ่งแล้วสูตรนี้นะ
ครับผม
ปีหกเจ็ดเนี่ยยังไม่พลาดเลยลูก
ปีหกเจ็ดยังไม่พลาดใช่ไหมแม่
จ้าแล้วอีกสูตรหนึ่งมันได้เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยมันเป็นสูตรหลักหน่วย
ครับ
เนี่ยแล้วหนึ่งชนกันเนี่ย ก็ให้เล่นหลักหน่วยไว้ก่อนหนึ่งนะคะถ้ารูดนะ เราก็หลักสิบเนี่ยเราก็ใส่บาทหนึ่ง ถ้าหลักสิบเอ่อหลักสิบอะนะเลขหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่บาทหนึ่ง
ครับผม ครับ
ถ้าอยู่หลักหน่วยเนี่ยเราก็ใส่สองบาทในทำนองนี้ค่ะลูก
อืมครับผมแม่ครับ
จ้าเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยคือหลักหน่วยนะคะลูกนะ
เก้าศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยล่างใช่ไหมแม่
จ้า
อ๋อเก้าศูนย์หนึ่งสอง
ปีปีหกเจ็ดนี้ก็ยังไม่พลาดนะลูกนะ
ปีหกเจ็ดไม่พลาดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
จ้าแล้วอีกสูตรหนึ่งเนี่ยหนึ่งสี่ห้าเจ็ดที่แม่ให้ไปงวดที่ผ่านมาน่ะว่าหนึ่งมันชนกันน่ะ
ครับผม ครับ
จ้าแล้วอีกสูตรหนึ่งมันวิ่งได้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
เป็นสูตรหลักหน่วยด้วยที่ศูนย์กับหนึ่งเนี่ย
ครับผมแม่ครับ
จ้าแล้วแม่ก็ให้วิ่งหนึ่ง
ครับผมวิ่งหนึ่ง
แล้ว แล้วสองตัวที่แม่ให้สูตรไปได้เจ็ดกับแปดเนี่ย
ครับ
มันจะยากอะไรเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแต่แม่ก็ฟันแปดหนึ่งไปค่ะลูก
ฟันแปดหนึ่งใช่ไหม
จ้า
แปด
ก็เอาเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ย ถ้าใครเล่นรูด หนักๆหน่อยก็คือสี่ตัวนี้ค่ะ
อ๋อเก้า
สายรูดนะคะ ก็คือ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง อย่างแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับผมแม่ครับ
ถ้าแปดก็แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง
ครับผม
เอาตรงนี้เน้นๆนะคะ เนี่ย เนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งสอง เนี่ย เน้นเลย
เก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยล่าง
จ้ะ เอาตรงนี้เป็นตัว
อ๋อ
ตัวเจ๋งๆเลยลูกเนี่ยเนี่ย ถ้าใครใส่รูดนะคะ ใส่ตรงเนี้ย สี่ตัวเนี้ยเยอะๆหน่อย แล้วอีก อีกหกตัวนั้นก็ใส่แค่ตัวละบาท เข้าใจเข้าใจนะคะ
อ๋อ ครับผมแม่เข้าใจครับเข้าใจอยู่ครับ
จะถูกแน่นอน
อืมถูกแน่นอนโอเคแม่ถูกแน่นอนงวดนี้แหละ
จ้า
<laughs>
แม่ก็ฟันเหมือนเดิม
ครับผมแม่ครับ
แปดหนึ่ง ค่ะ แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งงั้นย้ำแปดหนึ่งใช่ไหมแม่
จ้า แปดหนึ่ง ถ้าสายรูดก็คือรูดหนึ่ง
อืม รูดหนึ่งล่าง
จ้า อันเนี้ยจดไว้เป็นหลักฐานได้เลยเนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งสอง เนี่ย แล้วก็หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเนี่ย เลขหนึ่งมันชนกันเนี่ย
ครับผมแม่ครับ
ลูก ลูกลูก เอฟ ซี จะได้ถาม ถ้ามันเข้านะลูกนะ ทุกตัวก็เป็นเลขที่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นลูก
ใช่ครับผมแม่ครับแค่แนวทางครับผม
ก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด
ครับผม
นะคะ จ้า
แต่ว่าแม่มั่นใจหนึ่งใช่ไหมหนึ่งล่างใช่ไหมแม่
จ้า หนึ่งล่าง
ถ้างั้นเดี๋ยวผมวิ่งหนึ่งดีกว่างวดนี้วิ่งหนึ่งล่างอ่ะ
แม่ แม่ให้ ลูกดีกว่านะลูก มันจะได้เยอะกว่าวิ่งอีกนะลูกนะ
ไม่ใช่แม่บางครั้งเรารูดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าถ้ารูดเนี่ยอันก็มีนะแม่บางตัวนะ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวได้ทุกตัวนะแม่ถ้าเรารูดนะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ถ้าถ้าเราวิ่งเนี่ยได้ได้ได้นะครับถ้าเราวิ่งนะ
จ้ะจ้ะ
ครับผม
จัดไปค่ะลูก
เดี๋ยวถ้าไม่ถูกยังไงจะเดี๋ยวโทรถามเงินแง่สระบุรีคืนดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> แม่แม่ก็ คนชอบเล่นนะลูก แม่ก็ลูดไปแล้วล่ะลูก
อ่านั่นแหละ เดี๋ยวถ้าถูกนะรูดวิ่งหนึ่งนะเดี๋ยวให้ค่าขนม ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> จ๋า ให้ค่าขนมแม่เหรอลูก
อืมครับผม
จ้า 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 เนี่ย แม่ไม่ค่อยชอบขนมอ่ะลูก
เอาอะไรแม่ครับผม
ผลไม้อ่ะลูก
ได้ครับผมแม่ครับได้ตลอดเลย
จ้า ลองกองก็ก็ได้ค่ะลูก ครึ่งโหลลูก <laughs> จ้าจ้า
ได้ครับผมแม่ครับได้โอ้โหพี่ต่ายพี่พี่ต่าย
จ้าอายุเยอะแล้วนะคะลูก
ครับครับ
ก็เลยทานแต่ผลไม้อ่ะลูก
พี่ต่ายส่งให้กินอร่อยมากแม่ลองกองเป็นกล่องใหญ่มากเลยนะเมื่อเมื่อวานก่อนส่งมาถึงบ้านพี่ต่าย
จ้ะ
ครับผม
แต่แต่แม่ก็ไม่เรียกร้องหรอกลูก แล้วแต่ลูกจะให้ ถ้าลูกให้ขนมแม่ก็ยินดีต้อนรับค่ะลูก
<laughs> ได้ครับผมแม่ครับผมครับ
<laughs> ลูก จ้าลูกให้อะไรแม่ก็รับหมดนะคะลูกจ้ะ
ครับครับผมแม่
จ้ะ
เน้นย้ำ
พูดเล่นนะคะลูกนะอย่าลำบากลูกนะจ้ะ
ครับผมแม่ครับ แล้วแม่
จ้าจ้าจ้า
เน้นย้ำของสุดท้ายก็คือตัวเดิมใช่ไหมแม่แปดหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็วิ่งหนึ่งค่ะ
วิ่งหนึ่งแปดหนึ่งครับผมแม่ครับ
จ้าสายลูดก็หนึ่งค่ะ
วิ่งหนึ่งล่างแปดหนึ่งครับผม
จ้าขอให้โชคดีนะคะ
ครับแม่ขอบคุณแม่มากครับผมครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้า
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับแม่สระบุรีครับผมเนาะเดี๋ยวงวดนี้ครับผมผมจะลองวิ่งหนึ่งล่างครับผมจะลองวิ่งหนึ่งล่างนะ วิ่งไม่เยอะครับผมเนาะวิ่งบ่หลายดอกหมื่นหนึ่งพอเงินบ่มีครับผม วิ่งหนึ่งหมื่นพอเดี๋ยวจะวิ่งล่องเบงครับผมงวดนี้เพราะว่าแม่สระบุรีว่า เน้นที่หนึ่งครับผมเนาะแต่ลองวิ่งเบิงครับผม <coughs> วิ่งกับเมื่อยบ่ครับงวดนี้ ผมว่างวดนี้หนึ่ง ตรงกันเยอะมากครับผมเนาะหนึ่งตรงกันเยอะมากครับผมโค้งสุดท้ายแม่สระบุรีเน้นย้ำให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอครับผมเนาะ แม่ว่ามันใจแห้งก็คือว่าหนึ่งครับผมเนาะหนึ่งล่างครับผม ลูดได้ลูดครับผมเนาะหรือว่า วิ่งได้วิ่งครับผมเนาะแม่สระบุรีครับผมเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอดีกว่าเอาตัวเลขขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่า แม่ว่าหลักหน่วยล่างครับผมเนาะสูตรนี้ปีหกเจ็ดไม่พลาดนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยล่างนะครับอีกสูตรหนึ่งครับหนึ่งสี่หกเจ็ดนะครับ หนึ่งชนกันนะครับผมเนาะหลักหน่วยหนึ่งชนกันครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นเลขลับจากสงขลานะครับเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี้ เพิ่นแจ้งเขามาว่าพระหัตถ์อย่าลืมลงคลิปให้พี่นะครับผมเพิ่นแจ้งเขามาครับผมเนาะ เพราะว่า มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเพิ่นก็ว่าพระหัตถ์งวดนี้ทำได้สามตัวงวดก่อนทำได้สองตัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพิ่นว่าเลขชุดนี้ครับผมเนาะ ได้มาจากที่ไหนไม่บอก เอฟ ซี ทางช่องนะครับเลขลับสงขลานะครับผมเนาะ เมื่อคลิปต่อไปจะฟันให้บนเม็ดเดียวเลขลับสงขลาล่างเม็ดเดียวสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ก็ตามนี้ครับผมแต่สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งไหนครับขอให้สมปรารถนาครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ